คดีเสี่ยแป้งก็ได้ข่าวมาว่าเขาจะมีคลิปปล่อยออกมาเรื่อยๆแล้วก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเพื่อยืนยันให้เห็นว่าเป็นเรื่องจริงเช่นนายจรวด นายจรวดก็คือคนที่โดนตำรวจจับไป แล้วเสี่ยแป้งไปชิงตัวประกันก็ออกมาให้การแล้วนะครับว่า เสี่ยแป้งนั้น ไม่ได้ไปอุ้มคนเดียวก็มีหลายคนเข้าไปอุ้มด้วยแต่กลับไม่ถูกดำเนินคดี นะแต่กลับไม่ถูกดำเนินคดีดำเนินคดีเฉพาะเสี่ยแป้ง นะครับอัยการสั่งฟ้องคนเดียวนะครับก็ติดตามกันต่อไปว่าคำพูดของนายจรวด จะมีความน่าเชื่อถือได้หรือไม่ นะสมัยก่อนบอกว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจร ผมว่าเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ นะสัจจะไม่มีในหมู่นักการเมือง ไม่มีในอยู่สัจจะไม่มีในหมู่ของเจ้าที่รัฐ ตอนนี้ก็เรียกว่าสัจจะมีในหมู่โจร ในยุคที่ประเทศเราคนเชื่อโจรมากกว่าเชื่อนักการเมืองเพราะนักการเมืองไม่มีสัจจะฮะ เป็นแค่เทคนิคการหาเสียง หาเสียงแล้วก็ลืมคำพูดตัวเองความจำสั้นความจำเสื่อม นะครับส่วนเจ้าที่ของรัฐ <coughs> เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีสัจจะกันแล้ว อาจจะติดนิสัยสันดานมาจากนักการเมือง บางคนบางพรรคหรือเปล่าที่พร้อมที่จะนะไม่มีสัจจะ เพื่อให้ได้ตำแหน่งทางการเมือง นะเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือผลประโยชน์ของตัวเองที่ไม่ต้องติดคุกติดตารางไปนอนอยู่โรงพยาบาล อย่างนั้นหรือไม่อย่างไรนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าสัจจะมีในหมู่โจรนะโดยเฉพาะโจรที่ชื่อเสี่ยแป้งจุกรูนะครับ ก็ติดตามมาต่อไปนะครับว่าคดีเสี่ยแป้ง จะลงเอยอย่างไรครับพี่น้องครับ นะติดตามกันนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่รับความเป็นธรรมเนี่ย ผมแนะนำนะ ทำแบบเสี่ยแป้งหมายถึงว่าไม่ได้แหกคุกนะหมายถึงการอัดคลิป นะอัดคลิปแล้วก็ประจาน เจ้าที่ของรัฐ นักการเมืองแต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นเรื่องจริงถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับผมว่าท่านอัดคลิปประจานเลยเอ่ยชื่อไอ้นามสกุลเลย เพราะเจ้าที่ของรัฐนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชัน ท่านสามารถเปิดเผยชื่อนามสกุลได้เลยไม่มีความผิดถือว่า เป็นแบบอย่างในการร้องเรียนที่สุดยอดมาก ดีกว่าไปออกรายการดังๆอีกครับ นะครับดีกว่าครับ ออกรายการดังๆก็อย่างมากก็แค่ออกรายการเป็นข่าววันรุ่งขึ้นกับตัวใครตัวมันคดีอื่นก็มาต่อไปเพราะฉะนั้น วิธีการเรียกร้องความเป็นธรรมนี่คือการอะไรอัดคลิป อัดคลิปประจานเจ้าหน้าที่ นะประจานเจ้าที่ของรัฐ นะหลังจากนั้นก็จะมีการเล่นข่าวจากสื่อมวลชนโดยเฉพาะโซเชียลนะครับมันก็จะทำให้เป็นไงฮะ กระจายเร็วกดดัน นะที่จะทำให้เราได้รับความเป็นธรรม นะเพราะว่าถ้าเรามีปัญหากับเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะเช่นคดีไม่คืบหน้ามีการวิ่งเต้นล้มคดียัดข้อหากลั่นแกล้งใส่ร้าย นะครับ นะถ้าเราเรียกร้องตามระบบบางทีก็ลำบากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เส้นสายมันเยอะ ชั้นตำรวจชั้นอัยการบางคดีก็มีการวิ่งเต้น นะเดี๋ยวนี้ทุกวงการนะครับ นะมีคนไม่ดีเมื่อวานนี้ผมดูรายการของสถานีโทรทัศน์ PPTV อัยการท่านหนึ่งก็ออกมาสัมภาษณ์ว่าอัยการสีเทามีอยู่จริง และคนสีเทามีอยู่ทุกวงการ นะไม่ว่าอัยการตำรวจนักกฎหมาย นะครับนะทุกส่วนราชการมันต้องมีคนสีเทา นะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะที่ไหนมีคนดีที่นั่นมีคนชั่ว <laughs> จริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้กับพี่เดย์ด้วยนะที่ไหนมีคนดี ที่นั่นมีคนชั่ว นะครับเป็นเรื่องปกติครับ นะ มีคนดีก็ต้องมีคนชั่วเพราะเป็นของคู่กันจริงไหมครับพี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชน เวลาที่ท่านมีปัญหากับเจ้าที่ของรัฐ หรือท่านต้องการดำเนินคดีสิ่งสำคัญที่สุดคือพยานหลักฐาน ท่านต้องเก็บพยานหลักฐานให้มากที่สุด ท่านต้องมีคลิปวิดีโอมีแชท มีกล้องวงจรปิด นะมีอะไร หลักฐานการโอนเงิน ภาพถ่าย หรืออะไรก็แล้วแต่วัตถุพยานพยานเอกสารท่านต้องมีพร้อม ถ้าท่านไปกล่าวหาเลื่อนลอยเนี่ยและคู่กรณีเป็นตำรวจเป็นอัยการเป็นนักการเมืองท่านก็ไม่สามารถเอาผิดได้เพราะ มันเป็นช่องทางให้ กับ ทั้งตำรวจหรืออัยการบางคนนั้นก็สามารถที่จะสั่งไม่ฟ้องได้คนเหล่านั้นก็เล็ดลอดคดีไป นะจนทำให้ มีคนอย่างเสี่ยแป้ง ที่ต้องแหกคุกออกมาล้างแค้น ตามล่าตามฆ่าตำรวจและอัยการ นะและก็เร่งรัดให้มีการดำเนินคดี ถ้ามีการดำเนินคดีกับตำรวจอัยการ เสี่ยแป้งบอกว่าผมพร้อมจะกลับไปอยู่ในคุก นะ คำมั่นสัญญาของโจรที่ชื่อเสี่ยแป้งผมว่ายังน่าเชื่อถือจากคำมั่นสัญญาของ นักโทษหนีคดีคนอื่น นะครับบางคนเป็นอดีตนายก บางคนเป็นรัฐมนตรีนักโทษหนีคดีเหล่านั้นคำพูดคำจาไม่อยู่กับร่องกับรอยครับ นะครับและไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวดังนั้นเรานะครับมาฟัง โจรอย่างเสี่ยแป้งนักโทษแหกคุกหนีคดีอย่างเสี่ยแป้งนะ ก็ถือว่า เป็นต้นแบบของการเรียกร้องความเป็นธรรม นะส่วนการแหกคุกอันนั้นเขาเรียกว่าโจร นะครับเรียกว่าโจรนะฮะแต่การใช้สิทธิ์โดยการเรียกร้อง นะเรียกร้องโดยการอัดคลิปผ่านสื่อนะให้มีการดำเนินคดี ตามกติกาตามกฎหมายอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นในยุคนี้แหละครับ คำพูดของโจรน่าเชื่อถือมากกว่าคำพูดของเจ้าที่ของรัฐ นะครับนะคำพูดของโจรอย่างเสี่ยแป้ง มีความน่าเชื่อถือมากกว่าคำพูดของเจ้าที่ของรัฐ เชื่อถือมากกว่าคำพูดของ นะ นักการเมือง นะโดยเฉพาะอาจจะเชื่อถือน่าเชื่อถือมากกว่าคำพูดของอดีตนายกหรือนายกรัฐมนตรี นะครับเพราะว่านักการเมืองพูดกลับไปกลับมาเมื่อวานพูดอย่างวันนี้พูดอีกอย่าง นะฮะนะเช่นเมื่อวานนี้บอกว่า ไม่มีการกู้มาแจก พรรคของเราสามารถ หาเงินได้ใช้เงินเป็น ตอนนี้แหละครับ พรรคของท่านนะครับใช้เงินเป็นครับแต่หาเงินไม่ได้ นะครับก็ฝากท่านนายกเศรษฐานะ พรรคของท่านนะครับ ใช้เงินเป็นแต่หาเงินไม่ได้ นะและผมฟังดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีนักเศรษฐศาสตร์รุ่นพ่อ น่าจะ 70-80 แล้วมั้งท่านบอกว่า นะโอ้โหสมัยก่อนนี่มีนะครับ รัฐบาลย่ำแย่เนี่ยถังแตกไม่มีเงินจ่ายแม้กระทั่งเงินเดือนราชการ ต้องไปกู้เข้ามานะครับผมรู้ผมก็มาดูนะครับว่ายุคของนายกที่ชื่อเศรษฐาเศรษฐกิจตกเอาตกเอาทุกวันเนี่ย จาก 1.9 สมัย นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ นะครับตอนนี้มานายกที่ชื่อเศรษฐาหาเงินได้ใช้เงินเป็นเศรษฐกิจจาก 1.9 เหลือ 1.5 มันก็จะตกไปเรื่อยๆ เพราะว่ารัฐบาลยังแก้ปัญหาไม่ได้ รัฐบาลก็มัวแต่แก้ปัญหาเรื่องทำอย่างไรจะไปกู้เงินมาแจก ผมว่ากู้เงินมาแจกผมจบได้แล้วครับ น่าจะไปกู้เงินมาทำเรื่องอื่นดีกว่าเช่น นะพัฒนา ฝีมือแรงงานพัฒนาศักยภาพ ของคนเล็กคนน้อยในสังคมให้ทำมาค้าขายสู้กับ ต่างชาติได้ นะ เปิดตลาดขยายตลาด ให้คนยากคนจนได้สามารถขายสินค้า ให้กับต่างประเทศได้เอาเงินเข้าประเทศ นะครับทำยังไงให้คนมันเก่งๆหาวิชาความรู้สอนวิชาทำมาหากินหาตลาด นะพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดลำบากครับตัวเล็กตัวน้อยลำบาก อันนี้สำคัญกว่า นะไปสนับสนุนเรื่องทำมาหากินเรื่องทุนเรื่องอะไรต่างๆนะ แต่ไม่ใช่เอาไปแจกนะครับ ทำอย่างไรสนับสนุนทุนส่งเสริมให้เขาสามารถทำมาหากินได้ ดีกว่าครับ นะครับไม่ใช่วันๆก็เอาเงินไปแจกครับ นะ พี่น้องประชาชนไม่ใช่ขอทาน ขอทานเรามีอยู่แล้วครับ ขอทานไทยแล้วก็ขอทานจีนขอทานจอร์แดนแม้กระทั่งขอทานนะครับของประเทศไทยยังมีฝีมือสู้ขอทานจีนไม่ได้เลย